สมเด็จองค์ปฐมนะครับหลวงตามีความสำคัญอย่างไรครับ
สมเด็จองค์ปฐม <laughs> องค์แรกเนี่ยสำคัญสุดๆเลยแล้วแกะเอง พิจารณาเองตอนที่ ตอนที่ฝึกมีฤทธิ์แล้วนะมันก็ท่องเที่ยวไปโน่นนี่นั่นโอ้มันก็รู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
มันก็เข้าใจแล้วทีนี้เข้าใจว่าเอ๊ะมันก็ต้องมีดินแดนที่ไม่เกิด
อืม
ดินแดนที่ไม่เกิดก็ต้องแกะนะ
ครับ
มันก็ต้องมันเกิดเพราะเหตุอะไร ใช่ไหมมันก็เกิดเพราะความอยากเพราะกิเลสตัณหาอุปาทาน เพราะอุปกิเลสทั้งหมดเลยแหละ ที่ท่านนั่นน่ะถ้ามันไม่มีล่ะ มันก็ต้องมีดินแดนหนึ่ง ท่านเป็นคนตั้งเององค์ปฐม วิสุทธิเทพไง
อ๋อ ครับ
ดินแดนที่ไม่เกิด
อืม
มันก็ต้องมีตั้งแต่องค์ปฐม มาถึงองค์สุดองค์ปัจจุบันนะอยู่ที่นั่นนะ
ครับ
ไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้ศูนย์นะทุก
ไม่สูญ
อ่ะ จะเป็นแก้วแค่นั้นเอง
ครับ
มันไม่มีรอยด่างอะไร
อืม
มันเป็นปัจจุบันกรรม ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตเป็นปัจจุบัน
อืม
หลวงปู่หลวงพ่อท่านไปพาไปดูหมดแล้ว เหลือข้างล่างไม่ได้ไป
ครับ
จะดูเฉยๆ
ดูเฉยๆไปไม่ได้
เราไปไม่ได้หรอกท่านพาไป
<chuckles>
ดูเฉยๆคุ้มไหนคุ้มไหนเขาไม่ลงไป
ครับ
มีองค์เดียวที่ลงไปพระมาลัย
อืม
สมัยไหนไม่รู้เพราะอะไร
ทำอะไร
นี่คือความเชื่อ
ครับ
ถ้าเชื่อแล้วเนี่ยไม่มีใครไม่ฝึกหรอก ความสงบความสุข ความสุขจริงๆใช่ไหมเออ ไม่ได้ตื่นเต้นกับอะไรใครจะอยากดีมีจนใครจะใหญ่ยังไงมันก็ไม่ตื่นเต้น ก็เฉยๆเพราะว่ามันก็ตายเหมือนเราไง
อืม ครับ
เตรียมตัวเกิดเตรียมตัวตาย เพราะฉะนั้นเราก็เลย มาทำสถานที่ให้ท่านมาฝึกเตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิด
ครับ
หรือไม่เกิดก็ได้
อา
<laughs> ดีไหมล่ะ
ดีครับ
ฟรีบริการฟรี
อืม
เผาให้ฟรี
<chuckles>